จากความรู้ภาษาอังกฤษที่เราเรียนกันมาเนี่ยประโยคภาษาอังกฤษอันนี้มันควรจะอ่านแบบนี้ใช่ไหมครับ she was looking at me for five minutes straight she was looking at me for five minutes straight it's very hard to do that ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันไม่ลื่นหูไม่เป็นธรรมชาติเลยครับเพราะงั้นเรามาลองฟังเทียบกันว่าโดยปกติแล้วเนี่ยฝรั่งเขาจะพูดออกเสียงกันยังไงนะครับโดยลองโฟกัสที่คำว่า was at แล้วก็ for ครับ she was looking at me for five minutes straight She was, was, was minutes straight me five at looking for เราจะเห็นว่าเขาออกเสียงว่า w o r เอิ r t ดแล้วก็เฟ r ครับซึ่งมันเป็นเสียงสระภาษาอังกฤษที่อยู่นอกเหนือจาก A E I O U ที่เราเรียนกันมาเรียกว่าเสียงชวาครับเขียนแทนด้วยตัว E กลับหัวแบบนี้แหละซึ่งเรียบง่ายๆเลยก็คือสระเออในภาษาไทยนั่นแหละครับ เรามาฟังกันอีกสักรอบเร็วๆนะครับเราจะได้เห็นการชัดๆไปเลยว่าเขาออกเสียงเป็นเสียงสระเออจริงๆครับ She was... was... Looking for, for five minutes straight me five at looking for ซึ่งเนี่ยแหละก็คือความแตกต่างของการออกเสียงระหว่างคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่ก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2อ,อย่างเราๆครับและผมเนี่ยก็จะลอให้ฟังด้วยครับว่าทำไมฝรั่งเขาถึงชอบการออกเสียงสระเป็นเสียงชวาหรือว่าเสียงสระเออ ซึ่งมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับวิชาคณิตศาสตร์เรื่อง Information t h r o r y ด้วยครับว่าทำไมเขาถึงยังสามารถสื่อสารกันได้อยู่เรื่องทั้งๆท,ที่การออกเสียงของเขาอ่ะมันไม่ตรงกับรูปสระที่เขาเขียนเลยในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเสียงชวาในภาษาอังกฤษและพื้นฐานของวิชา Information Theory กันครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเมมเบอร์ Member ของช่องเราจะได้ร่วมกันเสนอหนัวข้อวิดีโอที่เขาอยากจะให้ผมเอามาเล่าให้ฟังกันครับ และนอกจากนี้เนี่ยเมมเบอร์ของเราก็จะยังได้ดูวิดีโอตอนใหม่กรอนคนอื่นเป็นสัปดาห์หรืด้วยครับถ้าใครอยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องไปพร้อมๆกับได้รับสิทธิพิเศษต่างๆที่ Exclusive สำหรับเมมเบอร์แบบนี้เนี่ยลองกดเข้าไปอ่านรายละเอียดต่อในปุ่มสมัครด้านล่างได้เลยครับนึกภาพนะครับว่าแบบตอนที่เรานึกไม่ออกว่าเราจะพูดอะไรดีเนี่ยเรามักจะแทรกเสียงเออเข้าไปเพื่อขั้นเวลาใช่ไหมครับ ซึ่งที่เราทําแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าเสียงเออเป็นเสียงที่เราสามารถทําได้ง่ายที่สุดใช้ความพยายามพูดน้อยที่สุดแล้วครับเราทุกคนเรามาออกเสียงเออไปพร้อมๆกันนะครับเอออเราจะเห็นว่าเราไม่ได้จะต้องขยับปากไม่ได้ต้องขยับลิ้นหรือว่าอะไรไปตรงไหนเลยครับเราแค่อ้าปากแล้วก็พ่นลมออกมาจากลาคอแค่เนี้ยเราก็จะได้เสียงเออออกมาแล้วครับ ซึ่งในทางภาษาศาสตร์เน hm ah so, okay. ี่ยเราจะเรียกเสียงสระเออที่เราทําเมื่อกี้เนี่ยว่าเสียงชวาครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเสียงชวาเนี่ยมันเป็นเสียงสระที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งที่สุดในภาษาอังกฤษแล้วครับเยอะกว่าเสียงสระ AEIOU ที่เราเรียนกันมาซะอีกซึ่งสาเหตุที่เสียงชวามันเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยก็เป็นเพราะว่าอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเสียงชวามันออกเสียงได้ง่ายที่สุดครับ ก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้พยายามจะขยับปากขยับลิ้นหรือว่าขยับลําคอตรงไหนเลยเนี่ยเสียงชวามันก็จะออกมาของมันเองครับทำให้ตอนที่ฝรั่งกับพูดด้วยความเร็วปกติไม่ได้ตั้งใจจะพูดให้มันชัดชา้าชัดๆเหมือนตั้งใจจะพูดให้เด็กฟังนี่นะครับ I'm going to go to the store เสียงสระหล,หลายตัวมันก็จะโดนกร่อนเสียงลงมากลายเป็นเสียงชวาแทนครับ storere go the store. เรามาฟังช้าๆกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับว่าเสียงสระเนี่ยมันได้กลายเป็นสระเออแทบทุกคำเลยครับ <American show. S 1> ซึ่งตัวอย่างนี้กับตัวอย่างแรกที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยมันเก็ามาจากสำเนียงของคนอังกฤษทั้งคู่เลยครับแต่ว่าต่อให้มันจะเป็นสำเนียงอื่นๆอ,อย่างสำเนียงอเมริกันก็ตามเนี่ยนะครับ Which was essentially an open invitation for people for people for, for people for people to make to make to, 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 to make explanatory math content that they might have thought about making before. Uh, but just get an excuse for but just, getting, but, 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 but. but just get an excuse for us to all do it at the same time and together. <coughs> <coughs> In December 2019, the Chinese authorities notified the world that a virus that a virus virus was spreading through their communities. was spreading was was, was, was spreading through their communities. We แต่ว่าสังเกตนะครับว่าตัวอย่างที่ผมโชว์ไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะมีแต่คําเชื่อมสั้นๆพยางเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะการกรอนเสียงมันก็สามารถเกิดขึ้นกับคําทั่วๆไปที่มีหลายพยางคได้เหมือนกันครับอย่างเช่นคําว่า about ช h ว a is the A in about about petition but it's also the e อ n อ petition Petition. Definite. The last I in definite. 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 Potato. The first O in potato. Po po potato. Potato. Or Support. And the U in support. Su su support. Support. I said English spelling was a mess. จะเห็นนะครับว่าต่อให้เราจะเขียนรูปสระว่า a e i o หรือว่า u ก็ตามเนี่ยจะยังไงมันก็จะสามารถถูกกรอนเสียงลงมาเป็นเสียงเออได้เหมือนกันหมดเลยครับซึ่งในทางภาษาศาสตร์เนี่ยนะครับเราจะเรียกการกรอนเสียงสระของคำเชื่อมว่าเป็น weak form ของ function word และส่วนการกรอนเสียงสระในคำอื่นๆเราก็จะเรียกว่า r e d u c e vowel ครับซึ่งมันเป็นจุดใหญ่จุดหนึ่งเลยที่ทำให้เราสามารถแยกแยะระหว่างคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่ กับคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2หรือว่าเสียงอ่านที่ถูกสร้างขึ้นมาจากคอมพิวเตอร์ครับก็คือการออกเสียงแบบกรอนเสียงเนี่ยมันจะต้องใช้การขยับช่องปากน้อยกว่ามันก็เลยทําให้การออกเสียงในมันลื่นไหลแล้วก็เป็นธรรมชาติกว่าครับซึ่งพอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยว่าหลังนะครับถ้าเกิดเราพยายามออกเสียงสระให้มันชัดน้อยลงแล้วก็ค่อนไปทางสระเออมากขึ้นเนี่ยถ้าเกิดเราค่อยๆหัดทําไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับการออกเสียงของเรามันก็จะฟังดูเหมือนฝรั่งมากขึ้นครับ ส่วนที่เมื่อกี้ผมตั้งคำถามเอาไว้เนี่ยนะครับว่าทำไมฝรั่งก็ถึงยังสามารถคุยกันได้รูเรื่องทงั้งๆที่เสียงสระ,ละหลายๆคำเนี่ยมันถูกเปลี่ยนไปเป็นเสียงเชื่อว่าซึ่งมันไม่ตรงกับรูปสระที่เราเขียนเนี่ยนะครับคำตอบในทางคณิตศาสตร์เนี่ยก็คือเพราะว่าคำที่ถูกกรอนเสียงเนี่ยมันเป็นคำที่ไม่สําคัญครับถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูที่ตัวอย่างแรกสุดเลยเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าใจความสําคัญของประโยคนี้เนี่ยมันอยู่แค่ที่คําพวกนี้ครับเธอ ดูเรา5นาทีติดติดกันส่วนในคำว่า w a s at แล้วก็ for เนี่ยมันมีแค่คำเชื่อมที่เราเรียกว่าฟังชัน o n word ที่มันถูกใส่เข้ามาแค่ตามกฎของกรา r แค่นั้นเองครับก็คือต่อให้เราจะตัดคำพวกนี้ทิ้งออกจากประโยคนี้ไปเลยเนี่ยเราก็จะยังสามารถพอเดาได้ครับว่าผู้พูดเนี่ยกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่เพราะงั้นมันก็เลยแปลว่าเราอ่ะไม่ต้องไปออกเสียงคำพวกนี้ให้มันชัดมากก็ได้ครับเพราะาอย่างไงมันก็ไม่ค่อยสำคัญอยู่แล้ว ไอเสียงสระในคำพวกนี้เนี่ยมันก็เลยจะถูกกรอนลงมาเป็นเสียงเชวากลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า weak form ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้ครับส่วนเรื่องของ reduce vowel หรือว่าสระลดรูปเนี่ยนะครับไอเดียมันก็จะเหมือนๆกันแหละครับก็คือบางพยางในแต่ละคำเนี่ยมันอาจจะไม่สำคัญมาก เพราะว่ายังไงมันก็จะไม่ถูกออกเสียงเน้นหรือว่าสเตรสอยู่แล้วแล้วยิ่งมาสาคัญน้อยเนี่ยมันก็จะยิ่งโดนกรอนเสียงลงมาเพราะว่าต่อให้คนฟังก็จะฟังไม่ได้ยินพยางนั้นเลยเนี่ยเขาก็จะยังสามารถพอเดาได้ครับว่าเรากำลังพูดถึงคําว่าอะไรอยู่ซึ่งคอนเซปต์เรื่องความสําคัญอันนี้เนี่ยมันก็มีอยู่ในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนกันเลยครับคือเราจะบอกว่าคําพยางหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ค่อยสําคัญเราสามารถตัดทิ้งไปได้เลยเนี่ยนะครับ มันจะเป็นอะไรที่มีอินฟอร์มชันน้อยครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดเราบอกว่าสมชายเป็นคนไทยที่มีผมสีดำเนี่ยนะครับเราจะบอกว่าส่วนเป็นคนไทยเนี่ยมันเป็นส่วนที่มีอินฟอร์มชันเยอะมากๆครับ เพราะว่าการที่เรารู้ว่าสมชายเป็นคนไทยเนี่ยมันทําให้เราสามารถตีวงลงมาได้แคบมากๆคือจากประชากรบนโลกนี้ทั้งหมดประมาณ7 0 0 0ล้านคนเลยเนี่ยเราจะตีวงแคบลงมาเหลือแค่คนไทย70ล้านคนก็ค,คือแคบลงมาประมาณ100เท่าได้เลยครับแต่ว่าพอเทียบกับเรื่องผมสีดำเนี่ยเราบอกว่าข้อมูลส่วนนี้มันมีอินโฟมิชันน้อยกว่ากันเยอะครับเพราะาคนบนโลกนี้มันมีอยู่เยอะมากๆคือประมาณ70%เเลยที่มีผมสีดำครับ เพราะงั้นนะ่ะข้อมูลส่วนนี้มันก็เลยไม่ได้ช่วยให้เราตีวงแคบลงมาได้เยอะเท่าไหร่ว่าสมชายเนี่ยเป็นใครบนโลกนี้ครับซึ่งจะแปลว่าข้อมูลเรื่องผมสีดำเนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนที่เราตัดทิ้งได้เพราะมันแทบจะไม่ได้ทําให้เรารู้จักสมชายเพิ่มมากขึ้นเลยครับเหมือนกับคาอย่าง was at แล้วก็ for ที่มันไม่ได้ช่วยทําให้เรารู้อะไรเกี่ยวกับประโยคนี้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับเราก็เลยสามารถกรอนเสียงมันลงมาได้ทําให้เราพูดออกเสียงได้ง่ายขึ้นโดยที่เรายังสามารถสื่อสารกันได้รูเรื่องอยู่ครับ นอกจากในเรื่องของวิชาภาษาศาสตร์ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้แล้วเนี่ยนะครับวิชา Information Theory มันก็ได้ไปแอแฝงอยู่ในหลายๆที่หรือว่าหลายๆเกมที่เราเล่นกันครับอย่างเช่นเกม20คำถามเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะเล่นให้ชนะเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเลือกถามคำถามมาถามให้เราได้ i อินโฟมิชันเยอะที่สุดหรือว่าอย่างเกมดาคำ o ว d โดที่มันเคยเป็นไวรัลอยู่ช่วงประมาณปี 2, 2022ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ การเลือกดาวความแบบฉลาดฉลาดเพื่อที่จะทำให้เราได้ Information mm. เยอะที่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆถ้าเราอยากจะเล่นวุฒดได้ไวชนะครับถ้าเผื่อใครสนใจว่าเราจะเอาวิชา Information Theory มาใส่กับเรื่องพวกนี้ได้ยังไงบ้างเนี่ยนะครับผมก็จะมีวิดีโอนี้ของช่องทีวีบาวมาแนะนําเลยครับหรือว่าในอนาคตเนี่ยนะครับผมก็จะหยิบเอาเรื่องนี้กลับมาเล่าให้ฟังกันแบบละเอียดอีกทีหนึ่งครับในระหว่างนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดคนไหนชอบฟังคอนเทนต์สไตล์แบบนี้เกี่ยวกับเรื่องคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามเท่าที่ผมจะนึกออกเลยนะครับผมฝากกด subscribe เพื่อรอติดตามคอนเทนต์ตถัดไปนะครับทางช่องเราเนี่ยจะออกวิดีโอใหม่ทุกวันศุกร์เวลา6โมงเย็นเลยครับไว้เจอกันครับ If any of this has come as a surprise to you, it means that you have been hearing English not as it is, but as you expect it to be. If any of this has come as a surprised you. It means that you have been hearing English not as it is, but as you expect it to be. สุดท้ายผมขอขอบคุณเนมเบอร์เลเวล3ทุกคนเลยครับคุณเดปาฮาคุณทนานะคุณทายาทคุณสาโรดคุณสแตนพีพีคุณดัสไลเวอร์คุณกล้าน,นารงคุณภาค คุณกรีดบูมคุณ a อ d ด t i o n น l ลคุณเอคุณจีบีคุณอากาศจำใสคุณตุนเอคุณรักนาทีคุณสมเคคุณวัฒนาวิทย์คุณพิภูนเดเบรนคุณโฮดดิ้งคุณอานอสและก็คุณปิติวัตรครับขอบคุณมากครับ